ดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีสองช่องเลยสวัสดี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 จุงกะไม่ออกบองปะอูน
อย่างว่าบ่เนาะ
ภาษาบ้านเลย
โอ้ครับผม
นะครับผมมื้อนี้นะครับ มาฝากอ่า ตอนนี้ที่แรกว่าแสงบอสเพิ่นเปิดอ่าอหย่างให้ให้หลานสาว อ่าที่นี่เพิ่นก็ยากยากเรื่องสคริปต์เพลงอย่างหลายๆอย่างก็เลย เอาทีมงานเขาเปิดกันเองเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี
เปิดตัวกันเองเลยค่ะ
เดี๋ยวสิเห็นในช่องของนันทิดาดาวคะนอง เป็นศิลปินใหม่ในแสงทองฟินแลนด์นะครับผมจะได้เห็นในคลิปเพิ่นอีกหลายๆคลิปเออทายน้ำไผ่แน่ทายน้ำไผ่แน่แล้วเก็บบรรยากาศตรงไหนแน่ ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์ทุกท่านครับผมให้กำลังแรงใจตอนนี้ เพิ่นกาย ผ่านไลฟ์สดของบอสไปแล้วผ่านไลฟ์สดของบอสไปแล้วนะครับผมตั้งแต่เว้นพุ่นแล้วที่ซ้อมกันนะครับ แล้วก็ถือว่าอ่าเป็นในการตอบรับ
ดีค่ะอบอุ่นอบอุ่น
โอเคเนาะ อบอุ่นนะครับ ผมบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับ แล้วก็ทีมงานของเขามื้อนี้ซ้อมเสร็จแล้วนะครับผมซ้อมเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม แล้วก็มาให้กำลังแรงใจสำหรับนันทิดา นันทิดานี่เป็นไผวะจีเป็นหลานสาวผมเองนะครับผม ไอ เจ้าไหนวะเขาบอกค่อยจะบอกถึกว่า ไอ
อยากทั้งพอร์ตก่อนนั้น
ไอ
ตาหนูอ่ะ
เพราะ ตาตานี่เป็นเป็นพี่พี่ซ้ายพ่อผม
ตาหนูเป็นพี่ชาย
เรานี่ แม่เราเนี่ยซ้ำเป็นพี่สาวผมสินะเป็นแม่เราเนี่ยซ้ำเป็นพี่สาวผมเลยเป็นหลานนะครับ เป็นหลานแท้ๆสายเลือดเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นชื่อว่าตระกูลหมอลำก็ว่าได้พี่น้องนะครับ หลายคนอยู่หมอลำอยู่ในบ้าน ผมก็ได้ แต่ว่ายังบ่ทันได้มี คำว่าก้าวออกมาแบบจุดใหญ่ๆแบบนี้เนาะแม่นบ่ถือว่าเป็นหมอลำที่ก็พอได้หากินน้ำจุดหนึ่งนะครับ พี่น้อง เนี่ย เอฟ ซี ทุกท่านนะผมฝากติดตามให้กำลังแรงใจ อ่านันทิดาชาแนลนะครับผมนี่คือช่องใหม่จากแสงทองฟินแลนด์แล้วก็อีกช่องหนึ่งครับผม
ครับผม
เก่งหน่อยชาแนล
เก่งหน่อยชาแนลนะครับผมนี่แอบถ่ายนะครับ
แอบถ่ายครับ
นี่คือเก่ง
ครับ
หน่อยชาแนลฝากอีกช่องหนึ่งนะพี่น้อง
แอบถ่ายครับแอบถ่าย
ให้กำลังแรงใจ ฟังทางนี้เด้เจ้าจ่องเฮ็ดโกโซอยู่ทางนี้เป็นจังได
แม่ต้อย
โอ้ยโกโซว่ะสัน
แม่ต้อย
โกโซ
ฝากช่องเก่งหน่อยชาแนลด้วยนะคะแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
ฝากเป็นกำลังแรงใจทุกคนครับผม
นันทิดาเด็กก็เบาๆ
อ๋อโอ๊ยนันทิดาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
นันทิดาดาวนันทิดาชาแนล เฮ้ฮะพี่น้องเฮ้ฮะ
เฮ้ห้าพี่น้อง
ไม่ต้องซีเรียส
อบอุ่นค่ะ
มันเป็นมุก
อันนี้ก็
นันทิดาธรรมดา
ช่างน้อย
ครับผม
ช่างน้อยพาเพลินพี่น้องกับ
ครับฝาก
เอฟ ซี เห็นทุกคนนะครับผม
ครับผม ฝากช่องอัน น้องใหม่นะครับถือว่าน้องใหม่นะครับเนาะนันทิดาชาแนลพี่น้องครับเก่งหน่อยชาแนลครับผม
เก่งหน่อยชาแนลพี่น้องก็เห็นหลายๆคลิปนะครับผมแต่ตอนนี้
เรื่องข้าวค่ะพี่น้อง
ครอบครัวแสงทองฟินแลนด์
ห่างหายเพราะยังเก่งหน่อยชาแนลห่างหายไปเพราะอะไร
งานงานหลายครับผม
งานแน่
งานหลาย
อ๋องาน
งานหลายครับ
งานหลายไป
หลายพี่น้องบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม
ต่อไปก็จะลงตลอดทีนี้มันเนาะ
ครับครับ
ต้องให้
แล้ว
มาก
คลิป
ก็ข้างหลังผมครับผมมาเลยสุดหล่อจากอุบลราชธานี
ทัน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 
น้องมิกน้องมิก
มิกกีตาร์ Channel ครับ
เขาไว้ไก่เลยครับผม เขาไว้ไก่เลย
สั่งแค่นี้
น้องมิกกีตาร์ Channel
มิกกีตาร์ Channel ครับผมฝากมิกกีตาร์แล้วก็
ไปไหน เอาลองมากันเลย
ยังก็ฮะ
นันทิดาชาแนล
นันทิดา
นันทิดา
นั่น
นันทิดา
Channel
โอ้ย
Channel ครับ
ถ้าเป็นชื่อหมอลำจะเป็น
ไม่ใช่ต่อยลืม
นันทิดาดาวคะนอง
อ๋อ
แล้วก็ Facebook
นี่นั่นธิดา
หมีนันทิดา
ดาวคะนอง
ดาวคะนองนะครับผมพี่น้อง
อ๋อโอเคครับผม
ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจ add มาเป็นเพื่อน add มาคุยสารทุกข์สุขดิบกันได้พี่น้องครับผม
ช่อง
แล้วก็ฟังพูดครับผมสุดยอดพระเอกหนุ่มจากแสงทองฟินแลนด์
สวัสดีครับผมเตยลังสิมันครับผมพี่น้องฝากอันติดตามเอื่อยในเด้อครับเออเป็นเอื่อยเนาะ
เต้ยลังสิมัน
เอ้ยล่ะเนาะ
ครับเอื่อยหมีนะครับผมนันทิดา
ไอ้หมี
เอาดีๆนะ
ชาแนลนะครับผมฮะ
เอาดีๆนะ
ครับผมฝากติดตามในเด้อนะครับผมแต่ว่าจะติดตามผมก็ได้นะพี่น้อง ปีละเทือครับ ปีละคลิปพี่น้อง มาลงหลาย ครับผมประมาณนี้ก็แล้วกันครับผม
เออ อันนี้เด้อ
สวัสดีครับ อาจารย์บิวกองส้มนะครับผม กองส้ม
กวางชม
มีช่องยัง
บอครับ
อาจารย์อยู่กองส้ม
ครับ
<coughs>
อันเดียวนี้ครับอาจารย์นะครับดีกว่า
อาจารย์ยังนะครับนั่น
อาจารย์ผู้ขับรถ
อาจารย์นะอาจารย์ต่อค่ะ
อันนี้อันเอาเอาเอาพ่อที่ก่อนลุงที่ก่อนมาลุงที่ก่อน
จานต๊อดจานต๊อด
ลุงทิศแสงทองฟินแลนด์
ลุงที่จังหวัดแลนด์
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าสนับสนุน เป็นคนขับรถนะครับผม
ครับ
แต่วันนั้นธิดาจะได้ขึ้นคันไหนบ่ฮู้มือไหนที่ได้ออกงาน
<laughs> เออ
เพราะว่ารถ
เนี่ย
กะ
ศิลปิน
จัง
กับรถนักร้องมันรถศิลรถนักร้องกับรถแดนเซอร์มันคนละคัน
เยเร่
ครับ
อ่าเพราะว่าพอลุงทิศนี่ขับรถแดนเซอร์นะครับผมแต่หลังๆนี่ที่นก่อนได้มานั่ง
อืม
และสาวสองครับผม
รถไอ้ พอลุงนะครับผมเพราะว่ารถพอลุงนั่นพ่วงเพราะว่าช่วงนั้นขาหัก
หาตังค์เกียครับผมอยากจะไปครับพี่น้อง
แบบ แบบมันมันมันเหยียดขาเพราะท่านในร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือต้องมาขึ้นคันของพอลุงนะครับผมแต่ว่า
สอง
ต่อไปนี้ก็สิได้นั่งกับนั้นธิดาแหละแต่ว่าสิเป็นรถพอลุงบอแค่นั้นแหละ
ผมช้ำรักครับ
เดี๋ยวแต่บอดจัดการ
ครับ
แล้วก็ครับผมตัดกล้วยหวานนะครับโอ้ แซกหวาน
เฮ้ย
ตัดแซกหวาน
คือว่าสันนอ
ตัดแซกหวาน
อาจารย์ตัดแซกหวานเลยน้อง
อาจารย์ตัดแซกหวานนะครับคือผู้อาวุโส
อืม
ในทีมงาน
เอาแสดงว่าแม่ต่อยเป็นหนองงูไปกันนะคะ
กลุ่มอาจารย์นักดนตรี เจ้าเป็นนักดนตรี
คุณแม่คุณแม่จ๋า
เจ้าเป็นนักดนตรีจริงเหรอเนี่ย
บัว
ฝากติดตามให้กำลังใจเบอร์สุขสุขคนนะครับผม หรือว่าหนึ่งกำลังใจหนึ่ง subscribe หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
ครับ
ถึงไม่มีอะไรให้
เห็นกันที่สองก็เลยยังไม่รู้
คนละหนึ่ง sub คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งคอมเมนต์ครับผมนี่คือกำลังแรงใจดูคลิปจนจบและไม่ข้ามโฆษณา นะครับผมพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนที่ยังให้กำลังแรงใจติดตาม สารทุกข์สุขดิบของทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้การเหตุการณ์การเริ่มจะ
จาก
ดีขึ้นเนาะ
ครับ
ดีขึ้น
ในแนวทางที่ดีขึ้น
ว่ายังไงสักไป คนอยู่ขอมีใช้คนไปมีโชค อันนี้บ่ได้ว่าอหย่างเพิ่น แล้วก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับหลายๆอย่าง
แม่น ก็ก็แม่นๆครับในการนี้เป็นความอ่าเป็นความ
อ่าเราเรา เราก็อยู่ เราก็อยู่ในส่วนของเรา
เป็นเป็นการตัดสินใจของแต่ละบุคคล
ของแต่ละบุคคลใช่พี่น้องร้อยพ่อพันแม่มาอยู่ด้วยกัน
แม่นครับ
ครับผม
เขาก็คิดอยู่ว่าอันนี้อหย่างจังใดก็บ่อยากเว้าดอกเพราะว่าพี่น้องก็เห็นผ่านคลิปเบิดแล้ว
แม่นแม่นแม่น
ผ่านคลิปเบิดแล้วว่า
ตามคลิปหลายๆช่องเนาะ
อีหยังเป็นจังไดเออ
หัวหน้าเพิ่นก็อธิบายให้ฟังหั้นล่ะว่ามันเป็น
เออหัวหน้าเพิ่นก็อธิบายเบิดแล้วเขาก็อยู่ในจุดนี้
แม่นครับ
ครับผม
เพราะว่าถามว่าทุกคนหลังจากที่ผมกลับบ้านไปเนาะผมทำคลิปว่าทินกรเก็บของกลับบ้านนั่นสินะ
ครับผม
ทุกคนถามผมมาหลายหลายพี่นิงยังอยู่ไหมพี่นิงยังอยู่ไหมก็คือผมเก็บของกลับบ้านเดี๋ยวว่าเรามาท้ายคลิปเออกลับบ้านแล้วเราก็เจอกันวันที่ไลฟ์สดครั้งที่สิบห้าวันที่สิบเจ็ดเสาร์นี้นะครับผมไม่ได้กลับเลยพี่น้องผมยังอยู่ผมบอกผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอย่างกับเรื่องราวบางอย่างคือว่าผมยังอยู่ในจุดนี้นะ
แม่น
แม่น
ครับผมมีเฉพาะสายมึนนะครับผมข้างหลัง
ใช้ละวันซ้ายมือ
สายมึนไปไม่ได้เว้ยอย่าไปอย่าไป
เฮ้ยอย่าไป
งวกมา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 
เดี๋ยวเดี๋ยว ซ้ายมือกินเดือน
โอ้ห่องใส่เสียวว่ะมันก็ยังไปอยู่
เจียวไผ่อ่ะ
เออยังอยู่ยังอยู่นะผมผมยังอยู่คือเก่าแล้วก็เพราะถ้าผมตอบว่าพี่หนิงยังอยู่แล้วเต้ยล่ะอยู่ไหม
แม่นแม่นเตยถามหาหลายครับผม
เต้ยรังสีมัน นะครับผมเต้ยมายืนยันตัวตนอีกทีนึง
ยืนยันหน่อยครับมายืนยันตัวตน
ยืนยันหน่อยครับ
ว่ายังอยู่ไหม
หน่อย
น้องเต้ยยังอยู่นะครับพี่น้องครับ
สินะ ครับผมน้องเต้ยยังอยู่ครับผม
ยังอยู่ครับผมยังอยู่ครับ
คือเสียงไก่แทงวะพี่
มาเบิ่งดูหน้าตาเป็นจังไดเต้ยแล้วสิมันเป็นจังไดมาเบิ่งดู
เออ
มาใกล้ๆพ่อนี่
มีคนพูดมาเยอะว่าน้องเต้ยไม่ได้อยู่นะครับ
แม่นครับแม่น
นะ
เต้ยรังสีมัน
อยู่ครับผมอันนี้เดี๋ยวอันนี้บอกให้ฟังเลย
อ้าวอ้าวฟังจากปากด้วยเต้ย
วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดที่ไม่ได้มาคือไปธุระครับไปธุระเรื่องแม่ แต่ว่าบอกพี่แพ้วไว้แล้ว
อ่าได้ได้แจ้งบอสอยู่ใช่ไหม
อันนี้แจ้งแล้วครับ
อ่าแจ้งแล้ว
อ้าวโอ้อันนี้คือ
ผมคือบ่มีปัญหากันครับ อันนี้คือจบเรียบร้อยแล้วว่าไปธุระอันนี้บอกดี
อ่า ส่วนอื่นก็คือส่วนอื่นส่วนเราก็คือส่วนเราโอเค
แมนแมนแมนครับ ประมาณนี้ครับผม
นี่คือ ความจริงจากน้องเต้ยนะผมแล้วก็ของผมนี่หอดมือนั่นเนาะแม่ต่อยก็ได้เฮ็ดกับเขาอย่างไว้รอคือปกติ
ครับผม
แม่ต้อยก็แม่ต้อยก็ยังอยู่ด้วยค่ะแม่ต้อยยังอยู่ด้วยค่ะ
ที่เขาไลฟ์สดเสร็จ <laughs> แม่ต่อยพวกทีมงานยังเฮ็ดเฮ็ดกับเขาไว้รอเนาะทุกทุกมือที่ไลฟ์สดจังไอ้ตอดเพิ่นกลับก่อนเสีย
ครับ
เพิ่นก็แม่ต่อยคือเฮ็ด
เอ้าเดี๋ยวมื้อนั้นตอนเช้ายายทวดมาถามเด้อ้ายก็ตื่นนอนเนาะอ้ายเก็บของแต่เช้าเพราะว่าอ้ายต้องพาแม่ไปหาหมอมื้อนั้นวันอ่าวันวันอ่าวันวันจันทร์
อ่า แม่นวันจันทร์แม่น
เออวันจันทร์วันจันทร์ตอนเช้าอ้ายก็เก็บของยายทวดยายทวดมาหาอาจารย์ต๊อดเลาว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะลูกน้องเมือเบิดหนีป่าเบิดแล้วว่าซั้น
อ่า
อืม
ฮ้วยเมือผมก็สิเมือคือกันแหล้ว ก็เลยว่าถือใจซื่อบ่คือคือบ่รู้หยังนำหมู่อะนะ
โอ้นึกว่าเขากลับไปธุระ
บัดนี้
เออ
ปกติเนาะ
บัดนี้แม่ต้อยเฮ็ดกับข้าวแล้วเด้ผมตื่นขึ้นบัดเนี่ยอ้าวห้องนั้นก็โล่งห้องนี้ก็โล่งเฮ็ดจั่งใดน้อวะแม่ยายทวดนั่งอยู่หมอลำสิไปไสอาบน้ำสิกลับบ้านอย่าเพิ่มไปอยู่จักคืนก่อนว่าซั่นว่ะไปอาบน้ำแล้วก็ไปนั่งเฝ้าเด้แม่ยายทวดไอ้เหลือตนเราผมเหลือตนเราเพิ่นเหลือตนบอดเหลือตนหยังผมเหลือตนทุกฝ่ายแหละผมบ่ฮู้อิหยังเป็นจั่งนั้น
แม่น เราเราบ่รู้ตื้นตื้นลึกหนาบาง
อ่าไม่รู้ ลึกเออแม่นครับ
เรื่องของแต่ละบุคคลทุกคนมีสิทธิ์จะคิดทุกคนมีสิทธิ์จะกระทำ
แม่น แม่น
เพียงแต่ว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราบ่ยุ่ง
แม่น
เราเราบ่กลับไปก้าวก่ายในสิทธิส่วนบุคคลของคนแต่ละคนนะครับ
แม่นแม่นครับ แม่นครับนี่คือแบบเรื่องจริงที่พี่น้องรู้บ่รู้แล้วก็พี่น้องติดตามบอสอยู่แล้วพี่น้องก็จะรู้แม่นบ่แม่ต้อย
แม่นค่ะ
อ่าเพราะว่าจะผ่านโพสต์ผ่านเฟซผ่านเพจผ่านช่องพี่น้องก็จะรู้นะครับผมอิหยังเป็นอิหยังแต่ว่าเราไม่ก้าวก่ายใคร
แม่นครับ
แม่น
ไม่พูดถึงชื่อใคร
แม่นค่ะ
แต่ว่าแต่ว่า
เราก็อยู่ส่วนของเรา อย่ามาใกล้เก่าเราใกล้
น้องหนิงแต่ว่าบุคลา
ก้าวก่ายเราแค่นั้นเอง
เออ <laughs> แต่ว่าบุคลากรที่เคยร่วมงานกันมาก็เรา
แม่นค่ะ
แม่น
ก็รักทุกคนครับรักทุกคนครับ
ฮักทุกคนครับผมยังฮักคือเก่านั่นแหละ
แม่นแต่ว่าเราต้องเคารพการตัดสินใจของแต่ละบุคคลเพิ่นตัดสินใจแบบนั้นก็แล้วแต่เพิ่น
ของผู้นำ อ่าแล้วก็ของผู้นำเราด้วยจั่งซี้นะผู้นำเรา
เออ แม่นครับเราก็เราก็เคารพการตัดสินใจของหัวหน้านำเคารพการตัดสินใจของผู้ที่เขาเจ้าออกไปนำเคารพการตัดสินใจในความรักของเรานำก็คือว่าในความสัมพันธ์นี่ก็คือเป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่าแต่ว่าหั้นก็ในการที่แบบว่าก้าวเดินออกไปแล้วก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงานอิหยังก็ว่ากันไปหั้นนะครับขอให้
แม่น แม่นครับ แม่น แม่น ก็บ่ได้ว่าอิหยังเพิ่นดอกเนาะก็
บ่ก็รักรักกันทุกคนครับรักกันทุกคน
เอ้าเซาเว้าบัดนี้เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่องนันทิดากับช่องเก่งน้อยให้เพิ่นเว้าก่อนความรู้สึกคือว่าตอนนี้เพิ่นมาเนี่ยเพิ่นมาเนี่ยเพิ่นเว้ากับผมมาตลอดทางเลยว่าหนูไปในช่วงนี้มันสิมีปัญหาหยังบ่
แม่น จ้ะ
ว่าเอ่อสิเอามาจั่งซี้จั่งซี้นู่นนี่นั่นคือคือคือย้านบ่อยากให้ปัญหาเกิด
แม่นๆๆๆๆๆเข้าใจนี่นี่คือความคิดของผู้ใหญ่ก็มันก็ต้องเป็นแบบนี้เออ
นี่คือปัญหาที่ที่เพิ่นที่เพิ่นอยากเกิดที่ที่เพิ่นย้านมันเกิดขึ้นมาก็คือว่าเออเขาหนีแล้วจะเอาหนูมาสวมเลยจั่งซี้นะแบบแกก็คิดตรงนี้จะมีดราม่านู่นนี่นั่นบ่จั่งซี้นะก็เลยบอกว่าบ่ได้มีหยังดอกเราไปเฮ็ดหน้าที่เพราะว่าผมนี่ได้เกริ่นบอกบอสตั้งแต่ก่อนสิมีเรื่องแล้วก่อนที่จะมีปัญหาเกิดขึ้น
จ้ะ ครับผม
ผมได้บอกหลานว่าเออถ้าเพิ่นรับเดี๋ยวสิเอาไปนำเด้อแม่นบ่คุยกับน้องไว้คุยกับหลานไว้นี่
เป็นเดือน
แม่นคุยไว้เป็นเดือน
เป็นเดือนค่ะ
เออเพื่อเพิ่นรับเออจะเอามาเด้อบัดนี้ผมคุยกับหลานเสร็จปั๊บก็คือคุยกับบอสไว้ก่อนอยู่แล้วว่าเออบอสผมจะเอาถ้าบอสจะรับศิลปินอีกท่านหนึ่งเป็นหลานสาวผมเป็นหมอลำจริงๆบ่เชื่อบอสเปิดเบิ่งใน YouTube ได้เลยนันทิดาดาวคะนองซี้นะบอสก็ว่า
อืม จ้ะ
เอาสิดีกว่าเราไลฟ์ไปก่อนจั่งซี้มันบ่ทันมีงานรับเพิ่นมาก็สิยากอีกมันบ่มีงานมันจะมารอแต่ไลฟ์สดจั่งซี้นะ
ครับ
อันนี้คำบอสบอสเพิ่นเว้าบัดนี้ จนมาเกิดเหตุแบบนี้ล่ะ
แบบนี้แบบนี้เออ
อ่าก็เลยได้เพิ่นมา
เท่าที่
มันก็คือแบบ
เท่าที่ เอฟ ซี เห็นนี่ละเออ
เออ มันก็สิว่า เอ้ย มันดึงลูกหลานมันมาบ่จั่งซี้น่ะบ่แม่นเด้อพี่น้อง
บ่ได้ดึงบ่ได้ดึง
ผมได้คุยกันก่อนอยู่แล้ว
อ่า
ก่อนที่จะมีปัญหานี้อยู่แล้ว ผมคุยกับหลานไว้อยู่แล้ว ที่ว่าสิเอาหลานมาหลานมาน่ะนะ แต่ว่าก็บอสยังไม่รับ เพราะว่าแกยังหลายคนที่มาสมัครแม่นบ่ล่ะเออ
ใช่
นั่นแหละ แกบ่บ่รับญ้อนหยังติหนึ่งโควิดนั่นแหละ ปัญหาในโควิดเลยล่ะ รับมาแล้วจักสิได้ออกงานบ่อ่า รับมาแล้วสิมารอแต่ไลฟ์สดบ่จั่งซี้นะ ปัญหาคือแบบนี้นั่นล่ะครับพี่น้องประมาณนี้นะครับผม ฟังจากปากนันทิดาแหน่มีความสุขจั่งใดอ่ามีความรู้สึกจั่งใดล่ะไอ้ผ่านช่องเจ้าของเลย
สวัสดีค่ะ
ยับเข้ามาใกล้ๆ
สวัสดีพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนนะคะสำหรับน้องหมีก็
ช่องนั้นก็มาใกล้
ดีใจค่ะ
กล้องมัน
รู้สึกว่าแบบ ปลื้มใจเนาะปกติแล้วก็ติดตามผลงานของเพิ่นนะคะ บอสแพรวพราวแสงทองก็เห็นแต่ใน ที วี เพิ่นสะออนเพิ่นค่ะ เพิ่นคือผู้งามแท้เพิ่นคือเสียงดีแท้จั่งซี้นะค่ะเจ้าของก็สะออนเพิ่นเจ้าของก็คิดว่าเอ่อสิมีโอกาสได้ไปได้ไปอยู่ใกล้ชิดเพิ่นบ่น้อจั่งซี้นะบ่ได้คิดว่าสิมาถึงแบบอยู่ในทีมงานของเพิ่นได้จั่งซี้นะค่ะก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นความฝันของเจ้าของถือว่าแบบ มันมันดีใจแรงนะคะบ่คิดว่าเจ้าของสิมาอยู่จุดนี้เพราะว่าเคยเห็นเพิ่นตั้งแต่ผ่าน ที วี เนาะแล้วก็บอกตรงตรงว่า เป็นคนอั่นที่แบบว่า เกรงใจขี้เกรงใจแบบเห็นเพิ่นห่างห่างจั่งซี้บ่บ่เคยกล้าเข้าไปถ่ายรูปนำแต่แอบแอบปลื้มอยู่ห่างห่างจั่งซี้นะมื้อนี้ก็ดีใจแรงค่ะได้มาอั่น อยู่ในทีมงานของเพิ่นเป็นเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอบอุ่นเบิดซุผู้ซุคนค่ะบ่ว่าสิเป็นทางแม่ต้อยนะคะทางอ้ายช่างน้อยนะคะอ้ายอาจารย์นักดนตรีเบิดซุผู้ซุคนพ่อลุงอิหยังหัวหน้าเพิ่นบอสเพิ่นทั้งสองคนก็ตารักค่ะดีใจแล้วที่ขาดบ่ได้เลยก็คือขอบคุณ อั่นคุณน้านะคะขอบคุณน้าหนิงที่ดูแลหลานสาวเป็นอย่างดีนะคะมีความห่วงใยหลานว่าอยู่บ้านจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะค่ะอยู่บ้านก็
อ่าแม่น
เราอยู่จุดจุดนั้นมันก็อยู่ส่ำนั้นจั่งซี้แหมค่ะก็เลยลองก้าวออกมาเบิ่งว่าซั้นก็เลยให้เป็นคนเปิดโอกาสให้หลานได้ย่างทางนี้นะคะขอบคุณทุกคนค่ะฝากติดตาม อ่าให้กำลังใจน้องหมีแหน่เด้อค่ะอั่น Facebook หมีนันทิดาดาวคะนองอ่าช่อง YouTube นันทิดา Channel นะคะฝากกด ไลก์กด Subscribe กดแชร์นะคะกดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
โอเคครับผมพี่น้องครับผมขอบคุณขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์สุดท้ายนี่ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุภูทุกคนนะครับผมที่เขามารับชม อ่าทั้งเนาะช่องของนันทิดาชาแนลแล้วก็ช่องเก่งหน่อยชาแนลครับผมฝากพี่น้องติดตามให้กำลังแรงใจทุกช่องเด้อพี่น้องครับผมขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุภู เอฟ ซี อ่าของบอสทั้งสองนะครับผมที่ให้การติดตามนะครับผมเมื่อนี้นะผม คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีมีชัยครับผม โอเค